รับอะไรดีจ้า
จักบาท
หวานเจี๊ยบเลยจ้า หวานเจี๊ยบเลย ทั้งฝรั่งทั้งข้าวโพดต้มจ้า ฟักทองก็มันมันจ้า ชิมฟรีจ้า ผักกาดขาวชิมฟรีจ้า <laughs> ชิมผักกาดขาวอ่ะดิเงือดไหล มะขามก็ชิมฟรีนะจ้ามะขามจ้า ฝักไหนไม่เปรี้ยวไม่เอาตังค์จ้า <laughs> ไม่เปรี้ยวไม่เอาตังค์จ้ามะขามเปรี้ยวทุกฝักจ้า <laughs> บุ๋ยผู้ใดจะมาชิมฟรีมาที <laughs> เงือดไหลเนาะ
ต้องรีบก็ไม่สั่งพร้อมจะได้พร้อมกัน
เลือกเลยจ้า เอาจะไปงานบ่ครับ ทำอะไรวันนี้ พูดไปเรื่อยเปื่อยเลยครับผมก็ได้ <laughs> แต่เขาไปทำอะไรมาถามเขาไปเขาไม่ได้อยากบอกไปถามเขาเฉยเลย บอกไปปลูกมัน ไปงั้นเดี๋ยวผมไปเรื่อยเปื่อยไปมาลำจำจาไปรับอะไรดีครับข้าวโพดต้มมันหวานจ้าสดๆใหม่ๆเลย รับอะไรดีจ้าแม่ค้าเสื้อแดง
ดำหนานี่
โอ้ย เวลาเวลาเวลา
ตามมาเร็ว
ผมไม่ได้ดอกหอมมาไหม ขอหอมนะ
ไปแมงลักไปเนี่ย
ขอหอมนะ <laughs> หาเรื่องให้เขาให้หัวเด้อคุณหนู <laughs> มันเขาดอกหอมไงแต่ว่าเราว่าขอหอมนะ
อะไรดีจ้า อะไรดีจ้า พรุ่งนี้มีไหมเนี่ย เออ อะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ได้เลย ข้าวโพดใช่แหละข้าวโพดหวาน หมดแล้วใช่ไหม วันสองวันก็ไม่มีเลย ว่าแอนก็ว่าของน้องมันก็มีนะแต่ว่าไม่รู้ว่า ไหล ก็ได้เมื่อวาน ลงโลชา จ้า กิน กินแล้วเขาก็มี อะไรจ้า อันนี้ไม่มีนี่นะนี่ เรียกมาเนี่ยมันรู้ยังสะอาด นี่ก็พักแล้วนี่พัก
แม่สาวลาวสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว
หาข้าวโพดข้าวเหนียวไม่ได้ ของพี่กุ้งก็ไม่มีแล้วหมดแล้ว